สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เจนนี่ รัชนกเผยโฉมบ้านหรู 30 ล้านใกล้เสร็จแล้ว สำหรับนักร้องสาวชื่อดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพบ้านหลังใหม่สุดหรูอลังการว่าได้ซื้อหลังใหม่ที่กรุงเทพด้วยเงินสดในราคา 30 ล้านบาทโดยเจ้าตัวเผยว่าที่ซื้อเงินสดเพราะไม่ชอบเป็นหนี้เพราะว่าเป็นมาเยอะแล้วไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังดังอยู่หรือเปล่าถ้าเล่นโซเชียลไม่ได้นี่เราจบเลยนะก็เลยคิดว่าซื้อเงินสดเลยดีกว่าแต่ไม่ได้แปลว่าคนที่เขาเป็นหนี้แล้วเขาไม่โอเคนะคะบ้านที่กรุงเทพก็ยังเก็บไว้แต่ถ้าร้อนเงินจริงๆค่อยขายส่วนบ้านหลังใหม่ที่ซื้อไม่ไกลจากหลังเก่าแต่แค่ใหญ่ขึ้นตอนนี้มีบ้าน6หลังที่ใต้4หลังที่กรุงเทพ2หลังคือหนูไม่ชอบซื้ออะไรเกินตัวกลัวว่าอนาคตจะไม่มีก็เลยซื้อตามงบที่มีไว้แต่ถ้าอนาคตเรารู้เรามีเงินมีงานก็คงซื้อหลังใหญ่ตั้งแต่ตอนนั้นไปแล้วตอนแรกหลังแรกซื้อให้น้องยูจินนี่แหละตอนท้อง6เดือนแต่พอน้องยูจินคลอดมางานเยอะขึ้นต้องมีพี่เลี้ยงต้องมีแม่บ้านต้องมีคนขับรถเราเลยคิดว่าเราซื้อความสบายให้ลูกอนาคตวางแผนให้ลูกเข้าเรียนที่กรุงเทพก็เลยคิดว่าเอาเป็นที่หลักปักฐานให้ลูกสะดวกไปเลยล่าสุดเธอได้อัปเดตบ้านหลังใหม่ที่กำลังตกแต่งใกล้เสร็จแล้วโดยเธอได้เผยให้เห็นภายในบ้านกันแบบชัดๆไปเลยบอกเลยครับว่าแม้จะยังไม่เสร็จ 100% แต่มองมุมไหนก็สวยปังอลังการมากๆเชื่อว่าหากบ้านเสร็จสมบูรณ์แล้วคงหรูหราน่าอยู่แน่ๆเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info
ขอบคุณครับ